ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ กวางปักหมุดเอาไว้ให้แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ตัวหนังสือสีชมพูตรงนี้นะคะ สะกดไว้ให้แล้วค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานหลักของคุณกันนะคะ ว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ใบแรกที่กวางเปิดขึ้นมาได้นะคะ ได้คำว่าวาสนาค่ะ อันนี้กวางใช้ไพ่ทัศาทัศายุคนะคะอ่ะคำแรกคือวาสนานะคะ กวางก็เลยต้องขยายค่ะ ขยายออกมาเป็นสหชะนะคะ แล้วก็คำว่าเดทค่ะ เออ นั่นหมายถึงว่าในเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกค่ะ จะมีเพื่อนดีนะคะ มีอะไรก็สามารถปรึกษาเพื่อนได้ จะได้คำตอบที่เอ่อเยียวยาจิตใจเราได้นะคะ หรือว่าเป็นคำตอบที่เอ่อมีประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะ แม้แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็สามารถปรึกษาเพื่อนได้นะคะ เพื่อนเองก็ไม่กลัวค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปปรึกษาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เออ สามารถปรึกษาได้นะคะ อืม นะ หรือไม่อะค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ เอ่อ ความคิดของเพื่อนนะคะ อาจจะมีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างสูงนะคะ เอ่อ เมื่อมีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างสูงเนี่ย คุณก็จะต้องไต่ตองเหมือนกันนะคะ ว่า เอ่อ ชั่งใจเอาค่ะ ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันโอเคไหม อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ มาดูไพ่ทาโร่กันเนาะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกขึ้นมาค่ะ ก็สามเหรียญเลยค่ะ เกี่ยวกับเพื่อนนะคะ เออ อ่ะ คราวนี้กวางขอมุ่งมั่นไปที่คนโสดก่อนเลยด้วยกันนะคะ คนโสด ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจแล้วนะคะ พร้อมที่จะมีความรักใหม่นะคะ ให้เพื่อนค่ะ ให้เพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าไปกับเพื่อน ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ เอ่อ เจอความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าคุณมีความรักครั้งใหม่แล้ว ให้เพื่อนสแกนให้นะคะ ให้เพื่อนสแกนให้อะไรแบบนี้นะคะเอ่อส่วนความรักความสัมพันธ์ที่กำลังงองแงงงองแงกันนะคะทะเลาะอะไรกันอะไรแบบนี้นะคะกวางคิดว่ามีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะ สามเหรียญคือการพูดกันให้ชัดเจนนะคะมีการปรับความเข้าใจว่าจะเอาอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะอืมนะต่อมาค่ะไพ่สองไม้ไม่ใช่สองไม้สิสองดาบนะคะแล้วก็ตามด้วยเอ่อสามถ้วยนะคะถึงแม้จะมีการปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะแต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้วก็เป็นไปได้นะคะอืมเอ่อถ้าคุณรู้สึกเศร้ารู้สึกไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์นี้เราอาจจะเดินถอยหลังมาสักก้าวหนึ่งเพื่อดูภาพรวมอะค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ยังให้อะไรกับเราอีกไหมนะคะนะหรือไม่ก็อาจจะไปสังสรรค์กับเพื่อนก่อนนะคะเออเห็นไหมนี่ก็คือ energy ของเพื่อนนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่มีความสัมพันธ์ที่แบบคาราคาซังค้างค้างคาคากวางก็ไม่แนะนำที่ให้ไปหว่านสนงหว่านเสน่ห์นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะนะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจก็ออกไปข้างนอกบ้างนะคะหรือว่าคุยกับเพื่อนบ้างนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่เจ็ดเหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วยอัศวไม่ใช่อัศวินสิเอ่อ King of Swords นะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ดูจากไพ่สองใบนี้ก็คิดว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปแบบเรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆจนคุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อยอะไรแบบนี้ค่ะนะคะรู้สึกเซ็งเอออย่างคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ ไม่ชัดเจนมาแบบ ห้าเดือนหกเดือนแล้วบางคนเป็นปีละนะคะยังไม่ชัดเจนอีกนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกแบบอืมไม่เอาแล้วไม่อยากที่จะไปกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเออก็เป็นไปได้ นะคะเออแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยแคร์เรามากเท่าไหร่ก็ได้นะคะเออพอดูจากไพ่ King of Swords เนี่ยกวางคิดว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ มีกำแพงกั้นอยู่ตลอดเวลาเลยอะ เออมีกำแพงกั้นอยู่ตลอดนะคะถามอะไร ก็อาจจะแบบบ่ายเบี่ยงไม่ค่อยพูดอะไรที่มันแบบตรงไปตรงมาไม่ค่อยมีความหวานไม่ค่อยมีอะไรอาจจะไม่เคยพูดเรื่องราวชีวิตประจำวันไม่เคยพูดในเรื่องของความรู้สึกด้วยซ้ำมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า อืมเหมือนเราห่างไกลจากเขาจังเลยอ่ะ เออก็ได้นะคะแล้วคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบชอบเอาชนะ โอ้ชอบเอาชนะมากๆ แล้วเราก็แบบเอาชนะกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ มันก็เลยแบบว่าไปกันค่อนข้างยากอะนิดนึงนะอืมแต่ถามว่าความสัมพันธ์มันไปได้ไหม ถ้าเราไม่ได้เอาชนะกันมันก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ อืมนะ ต่อมาค่ะมีไพ่ King of Cups ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบมีเจ้าของแล้วนะ อืม มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ เออ แล้วก็คือตอนแรกคุณอาจจะ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ไม่รู้แล้วแบบเพื่อนคุณน่ะมาบอก เพื่อนคุณมาบอก เพื่อนคุณมาเตือน ก็ทำให้คุณจะต้องแบบ ชั่งใจว่าเพื่อนพูดจริงหรือเปล่า เออ หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ เออ ไพ่มันเป็นสตอรี่แบบนี้เลยนะคะ อืม นะ เจอคนที่แบบมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบด้วยอะเธอ เจ็ดดาบคือทำอะไรแบบลับหลังเรานะคะ อืม อาจจะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ เขาอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามา เขาอาจจะไปแอบคุยกับคนอื่น อ่ะ เขาอาจจะ เอ่อ แอบหนีไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เออ ดูแล้ว อันนี้แอบไปเที่ยวดูแล้วไม่ค่อยเรื่องใหญ่ แต่ก็ เออ ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ความไว้ใจเนี่ย อืม ทำไมเอามาพังทลายซะแบบนี้ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ เออ หรือไพ่เจ็ดดาบเนี่ย อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงตัวคุณเองค่ะ ว่าในช่วงนี้มีความละล้าละลัง จะเอายังไงดีนะกับความสัมพันธ์นี้ จะไปต่อดีหรือเปล่า เออ รู้สึกเบื่อจังเลย เออ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ รู้สึกความสัมพันธ์นี้มันน่าปวดหัวจังเลย เก้าดาบ น่าปวดหัวจังเลย เออ เหมือนคบกันไปแล้ว ทำไมฉันเหมือน ไม่สนิทกับเขาเลย ทำไม คบกันไปแล้ว มีหลายอย่างที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเขาเยอะแยะมากมาย นะคะ แต่บางทีเพื่อนฉันรู้มากกว่าอีก อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ต่อมาค่ะ มีไพ่เก้าไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่ะ มักจะ มีเรื่องราวทะเลาะกันตลอดเวลาเลยนะ และไอ้เรื่องราวที่ทะเลาะกันเนี่ย ไม่เคยได้เคลียร์ ไม่เคยได้รับความกระจ่าง อืม อารมณ์แบบนั้น แล้วเก้าดาบ เก้าไม้เนี่ยอาจจะหมายถึงกำแพงก็ได้นะคะ อ่ะ คุณลองดู ดูเหมือนกำแพงเนาะ เออ กำแพงกั้นเอาไว้ นะคะ เหมือนเขามี มี ที่ที่หนึ่ง มีจุดจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปแตะต้อง นะคะ เข้าไปถามเขาพื้นที่ส่วนตัวของเขาอ่ะ ซึ่งบางทีเรารู้สึกว่ามันก็มากเกินไป เออ มันก็มากเกินพอดี จะส่วน จะส่วนตัวอะไรขนาดนั้น มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า ถึงได้ปิดบัง เออ อะไรแบบนี้นะคะ อืม หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เออคุณไปเจอใครสักคนที่เขาบ้างานมากๆ ทำงานเป็นหน้าเป็นหลังเลยนะคะ แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคุณ อืมนะคะ คุณมาเป็นรองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มักจะเทเทนัดคุณบ่อยๆก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาต่อนะ ว่ามีอะไรอีกนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ กี้รอหมามีแป๊บหนึ่งค่ะ เก้าเหรียญค่ะ แล้วก็แปดเหรียญค่ะ เก้าเหรียญแล้วก็แปดเหรียญเลยเนาะ ตามด้วยไพ่เดทค่ะ ดูเหมือนตัวคุณเนี่ยค่ะ เริ่มไม่อยากจะสนใจความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ละ อืม นะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะ เออ อาจจะเป็นแค่เฉพาะบางส่วนบางคน เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ เอ่อ เก้าเหรียญ แปดเหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่เงินใช่ไหม ดังนั้นเราก็มาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินค่ะ นะ รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ไพ่เดท เดทคือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่อยากที่จะไปตามใครอีกแล้ว มันไม่ใช่สไตล์ เออ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ independent อิสระ เสรี เออ อยากจะทำนู่นทำนี่ ทำนั่น โดยที่ไม่ต้องแคร์ใคร โดยที่ไม่ต้องรอใคร เขาอาจจะบอกคุณบ่อยครั้งแล้วว่า โอเค เดี๋ยวจะพาไปทานร้านนู้น โอเค เดี๋ยวจะไปร้านนี้ด้วยกัน โอ้ เดี๋ยวจะไปนั่นด้วยกัน สุดท้ายแล้วก็เท ไม่ได้ไปสักที เออ คราวนี้คุณก็เลยรู้สึกว่า who cares โอ้ ไม่จำเป็นแล้ว ไม่จำเป็นต้องมานั่งรอแล้ว ไปด้วยตัวเองก็ได้ ไปกับใครเอ่ย ไปกับเพื่อนค่ะ ไปกับเพื่อนให้เพื่อนถ่ายรูปให้นะคะ สวยๆ เก๋ๆ นะ หรือไม่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่การเงิน ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณจะได้ช่องทางการหาเงินใหม่ๆก็ได้นะคะ อืม นะ เอออาจจะเป็น เอ่อ เกี่ยวกับการขายของก็ได้ เออ เก้าเหรียญ แปดเหรียญ เกี่ยวกับการขายของนะคะ เออ นะ เก้าเหรียญเนี่ย คือมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น มาพัฒนาตัวเอง มาดูรูปลักษณ์ของตัวเอง เริ่มมาส่องกระจกแล้วว่า เธอ ฉันโทรมขนาดไหนแล้วเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เออ เดี๋ยวจะสู้เพื่อนไม่ได้นะ ต่อมาค่ะ เด็กถือดาบค่ะ คุณเบื่อกับการที่จะต้องมานั่งระแวงค่ะ รำคาญ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเรา คุณเป็นพิจิกเนาะ พิจิกมานั่งระแวงอะไรอย่างงี้หรอก เออ นะ คือปล่อยแล้วก็ปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีคุณรู้สึกว่าเบื่อการต้องมาระแวงใครสักคนหนึ่ง หรือว่าคุณรำคาญในการที่เขามาระแวงคุณ มาจี้คุณ มาต้องมาทำตาม เอ่อ ให้คุณทำตามเกณฑ์ที่เขามีอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ซึ่งมันบ้าบอมากเลยนะคะ อืม อ่า ต่อมาค่ะ สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญ เก้าถ้วยค่ะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ บางคนเนอะอาจจะแบบเข้ากับที่บ้านเขาไม่ได้ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเข้ากับที่บ้านเราไม่ได้ก็ได้ นะคะ อืม นะ เหมือนแบบบ้านเราอาจจะแบบชิลๆ แต่บ้านเขาค่อนข้างเคร่งอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ ต่อมาค่ะ ไพ่แฮงแมนค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อัศวินถือไม้ค่ะ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ อยากออกไปไหนออกไปเลยค่ะนะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าให้กลับมามั่นใจในตัวเองนะคะ เออ บางทีเขาอาจจะเอาความมั่นใจของคุณไปก็ได้ ให้คุณไปโฟกัสแค่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้กลับมาโฟกัสตัวเองแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ อืม เราคือพิจิกแหละนะคะ อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ อืม เอ่อ ไพ่ธาตุน้ำเนี่ย จะมีสามธาตุเนาะ มีนกรกฎพิจิก มีนกับกรกฎเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ซึมซับอารมณ์ของคนอื่น ยกเว้นพิจิก พิจิกไม่ค่อยซึมซับอารมณ์ของคนอื่น คือไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ <laughs> นะคะ พิจิกจะไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ คราวนี้ก่อนขอดูความคิดของเขานิดนึงนะคะ ลูกแป๊บนึงนะ ขอ ขอดูความคิดของเขา เมื่อรู้ความคิดของเขาเราก็จะเป็นต่อนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ตามด้วย The Star ค่ะ แล้วก็ Devil ค่ะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังคงไปต่อได้นะ คือในมุมมองของเขาอะว่ายังคงไปต่อได้นะคะ แต่มันมีไพ่ Devil อยู่ข้างๆด้วยอะ กวางคิดว่าถ้าเวลาที่เขา อยู่กับเรากลับมาพฤติกรรมก็ยังมีพฤติกรรมเดิมๆ Devil คือแบบพฤติกรรมที่มัน ไม่หายไปอะ เออ นะคะ อาจจะเป็นความเจ้าชู้หรือว่าเป็นพฤติกรรมทางแบบ negative อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือไม่นะคะ เอ่อ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีคนอื่นเข้ามานะคะ กวางคิดว่าเขาก็ยังไม่ได้เลิกลากับคนนั้นนะ อืม ยัง ยังไม่ได้เลิกลานะคะ อ่ะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ว่าความคิดของเขาเป็นยังไงนะคะ อืม ความคิดของเขา อีกใบหนึ่งค่ะ Emperor เขาไม่เคยคิดว่าเขาผิดนะ ถึงเขาผิดเขาก็ไม่ขอโทษ ถึงเขาผิดเขาก็ไม่แคร์ <laughs> มันเป็นไพ่ ไพ่ Emperor เนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจักรพรรดิใช่ไหม ก็เป็นไพ่ค่อนข้างสูงเนาะ แบบว่าตัวละครค่อนข้างสูง ดังนั้นเขาก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบหลายๆคนต้องวิ่งตามฉัน ไม่ใช่ฉันวิ่งตามคนอื่นนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ดังนั้นเขาก็ยังคิดว่าตัวคุณน่าจะวิ่งตามเขา แต่เราจะวิ่งตามหรอ ไม่ค่ะ เรา เราจะวิ่งตามทำไมอะ เหนื่อย อยู่เฉย <laughs> อ่ะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ดวงโดยรวมนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ เอ่อ ข้อความกันนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวสามารถจิ้มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อืม กวางขอแค่ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้ ไม่ต้องเป็นชื่อจริงนะคะ อืม กดไลค์ให้กวางด้วยนะ กดติดตามให้กวางด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อืม แล้วก็อยากที่จะเจอคุณเร็วๆนี้ soon นะคะ อยากที่จะเจอคุณเร็วๆนี้ แต่แม่ค่ะ เหมือนตัวเขาว่าอยากจะพาคุณน่ะหนีไปเที่ยว อืม หนีไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เหมือนอาจจะล้มล้างความผิดที่เคยเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเคยสัญญากับคุณมานาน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 แล้วก็เทมาบ่อยๆ และตอนนี้เขาก็อยากจะทำให้อารมณ์แบบนี้นะคะ แต่แม่ค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยแอบดูคุณอยู่นะ ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เออ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เขาตามคุณทุกฝีก้าวเลย ไพ่ทาโร่กับไพ่ข้อความออกมาในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่ทาโร่มาที่ว่าเขาตามติดเราอ่ะ อืม ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อ่ะ กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกวางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อยู่ในคอมเมนต์ค่ะ วันนี้กวางไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย